เปิดคำพูดสุดสะเทือนใจของเบิร์ดในวันที่ดูร่างแตงโม ต่างสงสารและส่งกำลังใจให้กับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมจากเหตุการณ์ตกเรือกลางเจ้าพระยาที่ตอนนี้ยังคงสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอยู่ซึ่งทางด้านคนสนิทของแตงโมฮิปโปได้เผยคำพูดของหนุ่มเบิร์ดในวันที่ไปดูร่างแตงโมที่สถาบันนิติเวชโดยเผยว่าพี่เบิร์ดเขาร้องไห้เหมือนใจจะขาดจริงๆตอนแรกพี่เบิร์ดไม่เชื่อว่าเป็นพี่โมเมื่อดูที่มือมีตัวอักษรว่าเบบี้อีสเตอร์ซึ่งเป็นชื่อลูกสาวบุญธรรมของแตงโมเป็นลูกของกระติกก็ทำให้รู้เลยว่านี่คือพี่โมพี่เบิร์ดก็ได้พูดว่าผมตามจีบโมตั้ง7 ปีให้ผมได้ใช้ความรักของผมแค่นี้เองเหรอทำไมใจร้ายจังผมอุตส่าห์ตามหาเขาตั้ง7 ปีแล้วทำไมถึงให้ผมรักกับเขาแค่นี้ผมไม่เข้าใจฮิปโปได้พูดเสริมต่อว่าไปถามพี่เบิร์ดว่าพี่ติ๊กล่ะเขาบอกไม่รู้เขาอยู่คนเดียวมันสะเทือนใจตรงที่พี่เบิร์ดถามกู้ภัยว่าพี่เจอหรือยังพี่ทำยังไงพี่ผมขอร้องให้ผมลงเรือไปด้วยได้ไหมไปช่วย